สวัสดีครับ ฟรีจากช่อง Fee First นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การทำช่อง YouTube สำหรับเพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ช่องผมมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน แล้วก็มีชั่วโมงการรับชมครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วนะครับ ถัดมาอีก สอง วัน ผมก็ได้รับอีเมลจาก YouTube อ่านในเนื้อหาของอีเมลก็คืออายินดีด้วยช่องคุณมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม สิ่งที่ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ช่องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็มีชั่วโมงรับชมถึง สี่พัน ชั่วโมงก็คือ เวลาผมเปิดแอป อ่า YouTube Studio บนมือถือนะครับ ตรงวิดีโอจะมีรูปไอคอน สกุลเงินดอลลาร์นะครับ หรือว่ารูปตัว S แสดงขึ้นมาถัดจากรูปโลกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดช่อง YouTube โดยใช้คอมนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปหลังบ้าน YouTube ไปดูหน้าการสร้างรายได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ช่อง YouTube นะครับ คลิกที่รูปโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวาบน คลิกที่คำว่า YouTube Studio จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้คลิกที่คำว่าการสร้างรายได้ ในหน้าการสร้างรายได้ของผมจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างรายได้ แล้วก็การโฆษณาของวิดีโอจากหน้านี้ได้นะครับผม แต่ถ้าช่องของเพื่อนๆยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นะครับ ในหน้าการสร้างรายได้จะขึ้นมาตามรูปนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เรามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็มีชั่วโมงการรับชมครบ สี่พัน ชั่วโมง เพื่อนๆก็จะต้องทำการยื่นเรื่องเปิดสร้างรายได้ก่อนนะครับผมมีคลิปสอนอยู่นะครับ เป็นการยื่นเรื่องเปิดสร้างรายได้ในปี สองพันสิบเก้า เพื่อนๆเข้าไปดูเป็นแนวทางได้นะครับ จะมีวิธีการทำที่คล้ายๆกันนะครับ ผมเข้าไปดูได้ตามลิงก์ YouTube Card ด้านบนเลยนะครับ ผ่านไป สอง วัน ผมก็ได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube อีกครั้ง ข้อความแจ้งเตือนก็คือ ยินดีด้วย คุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube ซึ่งจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากช่อง หลังจากที่ YouTube อนุมัติให้สร้างรายได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องไปเปิดสร้างรายได้ในคลิปวิดีโอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ คลิกที่รูปโปรไฟล์ คลิกที่คำว่า YouTube Studio ในหน้าแดชบอร์ดนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าวิดีโอ หน้านี้จะแสดงวิดีโอทั้งหมดที่อยู่ในช่อง YouTube ของเรานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีแท็บ การสร้างรายได้ หรือว่าแท็บ Monetization แสดงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม วิธีการเปิดสร้างรายได้หรือว่าเปิดตัว S ให้เป็นสีเขียวนะครับ ผมจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับผม วิธีการทำก็คือให้เพื่อนๆขีดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเลือกวิดีโอทั้งหมด จากนั้นให้ดูที่เมนูแก้ไขนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกการสร้างรายได้ แล้วก็ทำการกดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าอัปเดตวิดีโอที่อยู่มุมบนขวา คลิกถูกในช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดที่คำว่าอัปเดตวิดีโอ รอวิดีโอทำการอัปเดตสักครู่ ตัว S ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ จากนี้ไปเวลาเราลงคลิปในช่อง เราก็ต้องมาเปิดตัว S ให้เป็นสีเขียวด้วยนะครับ คลิปหน้าเพื่อนๆอย่าลืมติดตาม ผมจะสอนการเปิดสร้างรายได้ หรือว่าเปิดตัว S ให้เป็นสีเขียวในแต่ละคลิปทั้งบนมือถือและก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ